บ้านแม่บ้านพาแม่แม่ลูก
สวัสดีสวัสดีเด้อป้าลุงกับทงไห้ทงหน้าเก่า ตู้ปั่นเขาเลยมาหน้ามือนี่ ลูกย่างเอาเนาะย่างเดี๋ยวพาพารถล่มเนาะ
พารถต้นเนาะ
เออขี่ขี่เครื่องท่องเหมือนจังขี่เอาลูกเนาะ เออย่างเดี๋ยวพาพาล่มนะ เดี๋ยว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  อย่ามาก่อนอย่ามาก่อน มันจะขี่นะมึงนะพาเลย ไปไปเฮาเฮาย่างเอาย่างเอาฮอดเทิงก่อน เดี๋ยวพาล่มหึ่มลงเห็ดอะไร ลูกสาวลูกสาวคนเดียวซับ ไม่ได้นะ ขี้ตมแห้งแล้วทางนี้ขี้ตมแห้งแล้ว ให้พาไปก่อนนี่พอมึงเด้ออย่ามึงเด้อชมมึงเด้อพาตกคณาเด้อ โอ้ฮึบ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 งงเงงงงเงงงงเงงฮึบ ฮึบ ฮึบอ่ะเดี๋ยวพาเห็ดโกนเลย เฮาคือไปคือพาไปถ่าเฮาอยู่เทิง บ่อนเฮาเคยจอดรถ ทางหน้าป้าจ่อยนะบ่แม่นว่า หน้าตาบอดแล้วพี่น้องทางมันมีอยู่ทางผู้เนาะ แต่ว่ามันเป็นขี้ตมพี่น้องเนาะเด้อ เออโมเมนทางหน้าตาบอดปะลุงค่ะนี่คือทางลัด ทางลัดวาสนาเที่ยวจ้ะ มันซื่อจ้ะ นะลุงเนาะทางด้านขี้ตมมันหลายพี่น้องเลย เมื่อทางน่ะเมื่อทางเพื่อนไม่ตู้น่ะ ทางเพื่อนในไม่ตู้น่ะ ขี้ตม ป้าจ่อยยังไม่ได้คอยเที่ยว อุ้ย <laughs> ของก็จะตดใส่แม่เนี่ย จะตดใส่แม่นี่ อุ้ยลูกสาวคนเดียวก็ได้ มึงเนี่ยไอ้ไอ้เกี่ยวเขาคนเดียวนะนะ เมื่อยว่าสิดอกถามนะเด้อถามนะเด้อ ช้ำเมื่อยขึ้นแม่หยอกเด้อ ยังไว้เออพาถ่าฮะนะ ยังไว้จูงแขน เดี๋ยวล่มนะ
จับมือ
จับมือแม่จ่อยตกขนาดนะฮะนะฮะฮะ ฮะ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 โอ้ยโอ้ยตกขนาดแล้ว ยางรอดยางชื่อตามขนาดหรอยางชื่อตามขนาดนะ เออพาถ่าเขาอยู่ถึงยางไว้ ฮึบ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  แป๊บเดียวพี่น้องแล้วเกี่ยวสิได้ว่าอะไร
เกี่ยวเบี้ยวแล้ว
เนี่ยอ้ายเกี่ยวข่าวคนเดียวนะ ไป ไปยังถามแล้วค่ะ
ยังยังไม่เข็ม
ให้บาดเกี่ยวซอยบ่อ้ายเหรอ
บ้า แล้ว
อยากจะพาพาล่มสิหรอ
พาล่มนะ พาล่ม
ยังบ่ได้เบิดบ่สารนี่กี้บ่เบิดได้ทั้งนั้นก็ยังบ่ เออ โอ้ยเกี่ยวตัวนี้ก่อนรถ ทางรถยังบ่ได้ฮอด เอื้อยยังบ่ได้เกี่ยวทางรถฮอดก่อนเอื้อยสิเกี่ยว เออหูอย่าไปจกมันไปเลย หูแมงจิรอห้าง เอ้ยพาถ่าย่างไว้ โอ้ยสั่งก็เก็บไปเบิด เออ ไป thank you เห็นปะขอบใจเลย ขอบคุณค่ะ เออไปไล่เบิด ไป
เอา
ขอบใจ ใบนี้เอ้ยพาถ่านนะเอ้ยพามือป้านะ หอมบ่ เออไปยังยัง เมื่อกี้นี่บ่เอาอะดอกไม้งามหน้าตู้อะไรอะ บ่จับลูกบ่จับบ่จับมันคันนะไป
มันจะ
เออไป ไปยัง จำพอบุญมาน้ำนี่บ่ได้ย่างดอกติวะ พอบุญอุ้มได้ติดอก มีจอยเล่นป้าได้นี่
ชื่อ ชื่ออะไร
มาแม่อีดำเมื่อน้ำนะคะ เบิ่งหญ้าอยู่ปักมือเลยดอก อยากเด็ดดอกไม้โอ้ยลูกเอ้ย หอมบ่ หอมเยี่ยวมาเนี่ย <laughs> หอมเยี่ยวมาเนี่ยมาเยี่ยวใส่ข้างหน้า
จื้อ
หรือบ่ โอเค
ไปไป ไปไป ไป ไป
มาหน่ะแม่ <laughs> เอาเล่นไปแม่เสียไปเล่นนะเล่นนะ ย่างลูก ไปย่างไว้ไว้
แม่เชื่อนพาแม่นะ
เพื่อนไอ้กี้ ไอ้กี้เราเกี่ยวเข่าเมื่อกี้นี่ ย่างไว้ย่างไว้ ย่างเอาแมวให้เอา ไปแล่นมานี่ เอ็กโก้มานี่ แล่นแล่น เห็นไหม หานเออผ้าห้องเลย เดินแบบยู่ใช่หรอ
เด็ก
เดินแบบยู่ใช่
เด็กเด็กมูย
มันยอมยอมมาชิเรียนป้าไม่จ่อย หาอาดบอนี่นะ มึงแน่ประตูเพิ่นกะ เนาะ เป็นแต่ย่านเนาะว่ะยังไว้เนาะ ยังไว้ มึงแน่สลามอยู่ครับแน่น่นี่ผู้ผู้มึงแน่ประตู โอ้ไอ้กี้นี่ ไอ้กี้นี่จ้ะเฮ็ดดีๆแน่ พี่มาง่อยทางนี้ลูกมาง่อยทางนี้ง่อยทางนี้ขึ้น นี่นี่นี่ง่อยนี่ง่อยนี่ ง่อยตัวนี้ สิได้ขึ้นเป็นบ่ง่อยข้างนี้ ข้างนี้ หาแม่บอกผิดขึ้นผิดข้างไงฮะ เบิ่งเอาไหมเอาไหมเบิ่งแม่อุ้มขึ้น กอดไอ้พะ ยับเข้า
ไหนก็เข้ามาเลย
ไป ฮึบฮึบฮึบ เมื่อมา ระวังเจียบขีดินทราย เจียบขีดินทรายแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ เดี๋ยวตีนั่นแหละมาเอาเทือนก็สิประมาณนี้มาก็ว้าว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 
มัน
ไอที่ปล่อยว้าว
ที่ปล่อยเบา
ไปมึงไอที่ปะ
หืม
นี่ทางนี้
ไม่กินดีกว่า
ไอเทศเหรอน้องดีน้ำแน่เหรอ ไอทิศ
ฮัน
ไอเทศเหรอ
อืม มันอยากกินข้าวได้นะ อืม
ไอทิศปล่อยว่าวบ่ลูก
ที่ปล่อยเบา แม่มัวพายแม่
เฮ้อ
มัวโดยันแทนมัวนาน
มวยตี
มัวดิ
อู้มาหุงชุกแล้ววะ
ชุก
โอ้ เบิ่งแม่สิต่อยแม่ก็ ชุกแล้ว
แม่
เฮ้อ
อยากได้มัวอะไร
เออแม่มึงอยู่แม่แม่บ่ให้ลูกไปไกล มาหุงเขาสุกแล้วเบิ่ง แม่สิต่อยมาหุง ป้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิต่อยเบิ่ง มันสิมันสิหล่นลงข้างนี้บ่มันสิหล่นลงข้างใน เพราะว่า มันสิหล่นลงข้างในว่ะ อ่ะ อ่ะ ป้าป้า บ่ได้แม่สิต่อยอ่ะ
เออตัว นี่ แต่น้องมา
มีกบจักเนาะวัดเบิ่งหาเบิ่ง
มีกบ
เบิ่งแม่มึงฮู้เบิ่ง มีฮู้บ่ยังอะ อ้าวขวยขี้ปม
ยำดม
ขวยขี้ปม
แม่บม
เห็นบ่ว่าไอ้ทิน เสียงเอาว่าไอ้ทินนี่เย่เย่ เป็นสูงว่ะ เห็นบ่ว่าไอ้ทิน ฮะ เอาเบิ่งเอามายืนเบิ่งวันแปน ฮะ เบิ่งอ่ะ โอ้ โอ้ เฮ้ แตกไอ้เจ็ดเฮ้
เฮ็ดแต่
เบิ่งหัวจะตดแตกอันนี้หัวว้าหัวอ้ายหัวบ้าวอ้ายก็จะตดแตกตดแตน หลังแย่แย่ดิ ขึ้นสูงอยู่ดิเนาะ
ชิชูนี่เอ้ย เอาเลย
อาทิตย์ที่เราขึ้นคักอยู่ดิ
ไอทิ ที่แท้ไปได้ประตูที่
ไปไปเอาสีดาวว่าแม่พาไปเอาปะ เอาปะ
เอาละ
ป้าขวย
พี่พี่พี่ เดี๋ยว
ขวยจี้รอหลายแท้
บัวลอยถ่ายได้แค่บัวลอย
อ่ะ อ่ะ อ่ะหมาเป็นยัง หมาเป็นยัง เนี่ย อู้อาทิตย์นี่ อาทิตย์เห็ดบ้าวคักไอ้นี่อาทิตย์นี่ เช เห็นบ่ไอ้ทิด ไอ้ทิด ป้ามาหุงไม่ตู้สุกนะวะ เห็นบ่มาหุงเราสุก
นี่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 
ฮะ
นี่นี่ไปบ่ มีบ่
บ่มีนะดูมักซิดานะ นั่งมองอยู่กระตูกก็เห็นได้เด้อ
สีม่วงนี่
ฮะ
ม่วงสีเลย
ว้ายเบิ่งเหยียบได้ฮะ มาพี่ เหียมายืนเบิ่งพี่ฮะตกแล้ววัดวัดบายที่สิตกเลยฮะน่ะ มาไป น่ะแย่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 สิตกเลยฮะ บ่าวอ้ายสิตกเลย
บ่อ้ายต้องแล้ว เห็นบ่
เห็น มักบ่ลูกมักแห้งบ่
บ่ให้
เออ ป้ามุดในดินมึงเนี่ย มาดเบิ่งเหยียบแล้วลูก มุดในดินแล้วแม่จะเอายาขีดเฮามาใส่ ไปไว้ไปไว้ทำย่างอะย่างไปผู้ย่างผู้ย่างผู้ ย่างไปไว้ เมืองบ่าวไอทิดบ่ มาดก็เอาของมาเด้อมาแข่งกันเด้อกับอ้ายเด้อ บ้านเอาของบ้านมาเด้ออยู่นาเด้อ มาแข่งกับไอ้ทิดเด้อ เห็นบ่ลูก
เห็น
แน่นตกข้างชายไพ่แล้วไอ้ทิดเอ้ยค่ะ ตกแล้ว อย่ากอดข้างไอ้ลูกมุดหนึ่งดินนะคะมุดหนึ่งดินนะคะ มาแม่มาแม่ น่ะตกเลย บ่าวไอ้ตกเลย
บ่อ้ายตกแล้ว
อืม
มีน้ำน้
ใช้น้ำนะ ใช้
ำน้
อุ้ยดีรอลกอันนี้ น้ำมักทุเรียนตะกี้พู น้ำมักทุเรียนแต่พอตุพากี้พู
ำโอ้ย
บอกเข้าไปเลยลูกเข้าไปยังนะ ออกมาแม่ออกมาแม่มีห้างแตนจ้างออกมาแม่ ปบประทัดนะฮะ มาไว้ลูกมาไว้ออกมา มึงนี่ อุ้ย แม่ย่านเนี่ยแม่จอยพอดาทำมึงเด้อไอทีปล่อยเด้อ ขึ้นกระตูบหน่อยบ่ขึ้นบ่ ขึ้นบ่มาแม่พาขึ้นขึ้นบ่ บ่ขึ้นบ่
ตกแล้ว
ฮะ
เขาตกแล้ว
มันยังตกผลยังบ่ได้ตกเอาขึ้นบ่
นั่งนะ
ฮะ
นั่ง
นั่งบ่
นั่ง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 
ให้ไพ่นั่งนะ
แม่นั่ง
ให้แม่นั่ง สบายดีงามๆก่อนแม่สินั่ง สบายดี หลานตุเตี้ยวะ หลานตุเตี้ยว่าแหล่หุยอยู่นี่นะ โอ้เสาแหล่บ้านนานี่ มาแต่หน้าพี่น้องเลยเนาะ หานแม่ว่าจะไปต้อยมาหุ่งลืมอีกแล้ว
ลืมนะ
ลืมอีกแล้ว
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 หัวยืนผูกผูกอะไรเอียงเอียงไอเนี่ย
หืม
พี่
อย่าจับไอ้ลูกอย่าจับเข้าปากทุกทีบได้ ตัวนอนได้ตัวนอนได้
เอาไม่ไม่มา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 
ลูกชิอยู่ถ่านี่บ่ ถ่าบ่ แม่จะไปเอามาหุ่งนะ ถ่าบ่ ลูกชินั่งถ่าบ่ ฮะไอทีบ่าวบ่ขึ้นบ่ไอแตะ <laughs> บ่าวไอแตะกระตก
เอาแต่ตก
นี่แต่บ่าวว่าได้บ่ยอมตก ผูกเสียไม้เมียนบ่ดอก อ้าย หาดขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ยังเดือของไอทิศ ของไอทิศใช้ขาดบ่ถามไอทิศด้วยค่ะ
ที่ไปหุ่นผิดนะ
นี่ทิศนางคณาน่ะ
ตั้งหน้าแล้ว ไอ้ว่าไม่ช่วยไทยที่แล้วที่ตาหล่อลูก
บ่าวเราตกกี่ซื่อ ครูอาทองบาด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 อาทอง หน้าหน้าหน้าบิวตี้เห็นบ่หน้าบิวตี้เบิ่งเด้อแม่ชิชูมึงเด้อว่ามันสิฮอดบ่ ชึบ ชึบ ใช่แม่นบ่นี่ ชึบ หน้าบ่เตียงตัวนี้ อาทองลงมาอยู่บ่ อย่าเหยียบลูกล่มไหนล่มไหน เบียดแม่วะเบียดแม่วะ
บุดบีบุดบีบุด
เอามาขี่ไหมมาขี่ไหม เอาขึ้นมาขึ้นมานั่งเมืองเบานี่ โอนซาตก ตึม
ตุ้มตุ้มดีตาตาเตดีตา
ร้องเพลงแม่ฟังเลย วาสนา อยู่
ตา ลาทุบบุญกดไฟ นี่ก็ขอนี่ใคร นี่ก็ใครใครใคร
มีแต่ใจ สิหรอก
จะ ไม่ใช่
สิเป็นนักร้องบ่ใหญ่มานะ บ่ ลองลองให้ฟังอีกทีนึงนะป้าลุงฟังบ่ชัดนะ วาสนาก่อนไป สุกแล้ว เฮ้ย อึบโอ้หนักได้นี่นะ แขนเดียวนี่ต่อยบ่ได้เลย อ๊อบ อย่ามาแม่ลูกอย่ามาแม่น้ำปักนะฮะ เบิ่งว่า น้ำมันกระทันก็ก็เชื่อแม่
แม่
อึบ น้ำมันกระทันนี่ลูกก็เชื่อแม่ เดี๋ยวแม่สิเอาผ้ามาทางถิ่มก็หมาทันนี่ มันหก หมักหุงช้องหมากนี่ก็สุกแล้วได้ แน่นตกพังนั่นผู้วาดเอ้ย ห่านตกพังนั่นเบิด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สุกเบิดสองเลยจ้า มันเพิ่มเลยต้องปิดเมี่ยนพี่น้องเนาะ มันมันสุกคากกแล้วมันโหแซ่บ อึบนี่ ปดแล้วป่ะ เดือแต่กกอ้าวหมุนออกมานะแม่ยังนะ ไป เข้าไปแล้วไปญาติงัวนะคะลูก หมุนเขาบ่นะคะ
พ่อเอาแม่นะ ไอ้ที่นั่น
ฮะ แม่เขาก่อนเด้อ แม่เขาก่อนเด้อย่างมาลูกย่างมา ไปไปแม่จิไปหากินข้าวแม่อยากกินข้าวไป มาไว้ เออมาไหมเพื่อนกับสีหกไงพี่น้อง ไปหน้ามือหนึ่งสองมือกับสองมือหนึ่งก็ได้ลมไปสิฮะหกแล้วได้ มาหุงสุกจ้า ฮึบ เข้ามาลูกแหละ เข้าไป เบิ่งยังกันยังไว้ไว้ยังไว้ประตูสิตุ้มค่ะ อืม บ่ กินข้าวบ่ดอก กินข้าวบ่ กินยัง ลูกสิกินยัง เบิ่ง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  เบิ่งแม่สิลองผัดไทยอัน
กินไก่
ฮะ
กินไข่
กินไข่บ่ เบิ่งเบิ่งแม่สิลองผัด
เร็วดิ
เอาออกมา เด้อแม่สิลองผัดไทยอันคุณคุณยายผักมาให้เด้อ ลองผัดมึงก่อนเด้อ แต่ว่าป้าจ่อยลองผัดเทื่อนึงแล้วพี่น้องก็แซ่บเนาะ แต่ว่าผัดบ่ได้ใส่ไข่ใส่หยังหรอกตอนตอนอยู่หน้า แซ่บ เดี๋ยวป้าจ่อยสิผัดก่อนพี่น้องเนาะ <sighs> ไข่เบิดแล้วเดี๋ยวไข่สองหน่วยนี่นะ โอเคจ้ะเนาะมาพี่น้องเนาะเฮากับผัดแล้วแล้ว ป้าจ่อยตื่มแต่แต่ไข่พี่น้องเนาะบ่ได้บ่ได้ตื่มมันโพงอีหยังทั้งนั้นเนาะ แซ่บแซ่บ อืม แซ่บไปดีพี่น้องเลย อืม เพราะว่า ป้าจ่อยบ่ได้ใส่ถั่วงอกมันบ่มี ผักอันนี้ก็อยู่ในสวนเนาะ กูใส่ ผัก อืมต้องขอบบุญขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อเนาะ ผักของแซ่บๆมาให้ลูกให้หลานกิน ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อตู้เด้อ ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อเนาะ แซ่บ แซ่บอีดี ป้าจ่อยอันมื้อนั้นนะพัดให้แม่ตู้อยู่แต่ว่านั่น มื้อนี้มาเฮ็ดกินเมืองเองมาแซ่บพี่น้องเนาะ ตั้งแต่คุณยายฝากมาให้บ่ได้แต่ว่าป้าจ่อยหักยังบ่ได้เฮ็ดกินมื้อนี้ก็เลย มาแต่นาอยากกินข้าวเลยมาเฮ็ดกินเนาะ แซ่บแห้ง โอเคเนาะป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเมียนเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะสิพากันไปกินก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อตู้เด้อฝากของ แซ่บๆให้ลูกให้หลานกินเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อตู้เด้ออยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วที่บ่ลืมก็ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตลอดมาเด้อเนาะโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี